ก็บอกมือแล้ว
น้องมาดาจะเอาน้ำโค้กให้พ่อกิน เอาเยอะๆเด้อเอาเยอะๆเด้อพอพอพอมันเฮียมันเฮีย
มาดามันเฮีย
มันเฮียแล้วฮือ
มาดา
มันเฮียพอแล้วพอแล้ว
กันไก่อยู่ไหนวะกันไก่
อย่ามันเฮียแล้วนะ มันจะเฮียทิมเมดเอาอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ด
มาดา
อย่าเฮ็ดห้อยห้อย มันก็เฮียทิมเมดต้นแล้ว มาดาเอามาให้พ่อกินน้ำเนี่ย
มาเนี่ยจอนเห็นนะ
ชิ้นหนึ่ง เอาพิซซ่ามาให้พ่อก่อนให้พ่อกินก่อน
พ่อ ก็ได้
ให้พ่อกินก่อนชิ้นหนึ่ง
อื ม
เอาชิ้นใหญ่ๆเด้อ
ดี โอเค
ชิ้นใหญ่ๆ
โอ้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 
แซ่บบ่ในชิ้นเนี่ย
แก้ว
แซ่บเด้อ ป๊าดขอบคุณค่ะ
อ่ะ
ชิมก่อนชิมก่อน
อ่ะอ่ะ
อืมเอาถือให้หน่อย อืมเอา เฮียเฮียซ้ำบัดเนี่ยของพ่อเฮียซ้ำ
เดี๋ยวมันเก็บให้กันเลย
เว้ย เอานี่เด้อ
เก็บโอ๊ต
อืม
อืม
โอ้ยเอา วางใส่ปืนซ้ำ โอ้ยของพ่อแม่ อืม
ไม่ใช่น้ำใส่พื้นหรอ
มาแล้ว
กี่บาทเนี่ยไปซื้อมาเนี่ยพิซซ่าเนี่ย
พ่อแกนะ
แกอีกแล้ว
อืมเดี๋ยว
กินให้เยอะๆกินให้เยอะๆใส่หลายๆ
โอ้ยมันเหียมันเหียมันเหียใส่พื้น
ปาด อร่อยไหมน้องมาดา ฮะ พอแล้วพอแล้วอย่าไปใส่หลาย
ยังบ่หมดเดี๋ยว ต้องเอาให้มันเหมือนเหมือน
หืม น้องมาดาบอกว่าเสียดายของว่าซั่นปะ พอแล้วกินรวด ไม่ต้องไปใส่ลายไปนั่นดอก
โอเคหมดละ
กินเลย
โอ้
มาชนกันหน่อย พ่อขอชนพิซซ่าหน่อย
จานนี้เด้อ
พิซซ่าหน่อย
โอ้เอานี่
<laughs> เอาเร็วๆ
เดี๋ยว
พ่อขอชนหน่อยชน แซ่บบ่ อืม
อืม กลับบ้าน
อืม อืมเฮียอีกแล้ว
อืมพ่อเฮ็ดเองอย่าไปได้เฮ็ด
อืม
ตองอันเด้อขอตองอันนะ
ไอ้พ่ออีกเนี่ย ชิ้นเดียว
นี่ตา
เอาชิ้นเล็กๆก็พอ อันไหนของพ่อเนี่ยโอ้ยเอามือหยุมเลยวะนี่แหม่ เอาคือทีมทั้งสั้น <laughs> เฮ็ดดีๆจะแอบกินของน้องมาดาก็ได้ จะแอบกินพิซซ่าของน้องมาดา
โอ้
จะแอบกินได้แท้หรอบัดเนี่ย น้องมาดา
ตับไปแล้วเจ้า
น้องมาดาพ่อขอชนหน่อย ฉลองกันหน่อยชนหน่อยชน ชนป้าเป็นตาแซ่บเดี๋ยวปะน้องมาดาไหม แซ่บบ่ พ่อขอชนอีกหน่อย